ก็คือบ้านคลองลึกถูกไหมฮะที่มันมีแนวคลองอยู่
ใช่ครับใช่ครับวันวันนี้แหละครับเดี๋ยววันนี้เสนาธิการก็ลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง
อืมอ่า
ไปดูพื้นที่และความเป็นไปได้ซึ่งตรงนี้คิดว่าน่าจะสร้างได้ก่อนเลยนะครับ
อืม ครับครับไอ้ตรงนี้มันชัดอ่ามันไม่ได้มีเส้นแดงเส้นเส้นฟ้าใช่ไหม
ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ชัดเจนครับ
เพราะมันมีแนวคลองธรรมชาติชัดเจนเลย
ตรงตรงคลองตรงคลองลึกเนี่ยชัดเจนเพราะว่าเป็นคลองธรรมชาติ
อืม ครับ เอาเพราะฉะนั้นจุดที่ตกลงชัดเจนอยู่แล้วทำก่อนเลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมอ่าจริงๆตั้งอ่าเชิญนะ
ส่วนตรงบ้านหนองจานนะครับพี่ยุทธน้องไบรท์บ้านหนองจานก็จะต้อง
อืมครับ
พิจารณาทำต่อคือคือในในความประสงค์เนี่ยคือทำแน่
นี่จะต้องสูญเสียกันอีกเท่าไหร่เนี่ยขาทหารเนี่ย
ลักษณะของการวาง ของเขมรเนี่ยครับ
อืม
มันมีการย้ายได้ด้วยนะครับหมายความว่าเขาวางอยู่ที่นี้พอผ่านไปสักระยะหนึ่ง
อืม อืม
ไม่เกิดเหตุเหตุอะไรเนี่ย
อืม
ก็มีการเก็บกู้แล้วก็ไปวางที่ใหม่
อืม อืม แล้วแล้วอย่างนี้เขาเข้ามาวางได้ยังไงฮะเถเบิร์ตถ้าถามแบบคนที่อาจจะสงสัย
ครับการเข้ามาวางเนี่ยคือ
เออ
ระยะเวลาในการวางระเบิดชนิดนี้นะครับใช้เวลาไม่ไม่นาน
อืม อืม
เป็นหลักแบบ นาทีอ่ะเป็นหลักนาทีเช่นอ่าหกสิบวิ
อืม
หนึ่งนาทีนาทีครึ่งเนี่ยก็วางได้หนึ่งลูกละแต่การวางความหมายคือเขาก็ต้องอ่าดูมีการตรวจการว่าฝ่ายไทยอ่ะมีการลาดตระเวนไป
อืม อืมอืม อืมอืม
พอผ่านไปเสร็จแล้วก็ แอบลอบเข้ามาวางเมื่อเราผ่านไปแล้ว
กรณี มีแนวคิดกำลังพิจารณาอยู่เรื่องการสร้างกำแพง ระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาเลยเรื่องนี้พอขยายความได้ไหมครับเสเบิร์ตฮะ
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องจริงนะครับใน
อืม
ที่ประชุม ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในภาคพื้นอินโดแปซิฟิกในช่วงวันที่
อืม ครับ
ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด
ครับ
นะที่หัวหิน
อืม
ที่ เพชรบุรีนะครับ
อ่าชะอำชะอำขออภัย
อ่าครับครับก็ตรงนี้เนี่ย
อ่า
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้ เล่าความจริง Truth for Thailand
อืม
เป็นข้อมูลความจริงและเจตเจตจำนงของประเทศไทย
ครับ
ให้กับผู้บัญชาการทหารสูงสุดในภาคพื้นอินโดแปซิฟิกได้รับรับทราบนะครับ
อืม
ว่าเรามีเจตนารมณ์ในการหนึ่งก็คือ
อืม
สันติภาพ
อืม
นะครับสองป้องกันการลุกราน
อืม
เพราะว่าในที่ผ่านมาเนี่ยเราถูก เขมรลุกรานเราอยู่
อืม
ครับอันนี้ก็คือประเด็นที่ชี้แจงความจริงในที่ประชุมแห่งนั้น
อืม ใช้โอกาสนี้ชี้แจงกับเขา
นะครับแล้วท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์ในเรื่องของการ
อืม
ทำรั้วเพราะว่าท่านได้ให้เสนาธิการทหารลงพื้นที่ที่บ้านหนองจาน
ครับ อืม
บ้านหนองหญ้าแก้ว
ครับ
ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก นะครับก็ดูถึงปัญหาแล้วว่า
อืมอืม
ตรงไหนที่จะสามารถที่จะทำรั้วถาวรได้
อืม
นะเพื่อป้องกันความปลอดภัยให้กับประชาชนของฝั่งไทยด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
ทหารด้วย
อืม
อันนี้ก็มีแนวคิดในการที่จะสร้างรั้วนะครับตรงไหนที่
อืม
มันชัดเจนในเรื่องของเขตแดนแล้ว
อืม
ก็จะสามารถดำเนินการได้โดยผ่านสภามช.เข้าไปแล้วก็อนุมัตินะครับ
อืม อืม
ซึ่งวันนี้นะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเสนาธิการทหารก็จะลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งบริเวณคลองลึก
อืม
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเส้นเขตแดนที่ชัดเจนแล้วเพราะว่ามันก็มีแนวคลองอยู่
ครับ
ตรงนี้ก็จะป้องกันเรื่องของสแกมเมอร์ได้เป็นอย่างดีครับ
อืม ก็คือบ้านคลองลึกถูกไหมฮะที่มันมีแนวคลองอยู่
ใช่ครับใช่ครับวันวันนี้แหละครับเดี๋ยววันนี้เสนาธิการก็จะลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง
อืมอ่า
ไปดูพื้นที่และความเป็นไปได้ซึ่งตรงนี้คิดว่าน่าจะสร้างได้ก่อนเลยนะครับ
อืม ครับครับไอ้ตรงนี้มันชัดอ่ามันไม่ได้มีเส้นแดงเส้นเส้นฟ้าใช่ไหม
ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ชัดเจนครับ
เพราะมันมีแนวคลองธรรมชาติชัดเจนเลย
ตรงตรงคลองตรงคลองลึกเนี่ยชัดเจนเพราะว่าเป็นคลองธรรมชาติ
อืม ครับ เอาเพราะฉะนั้นจุดที่ตกลงชัดเจนอยู่แล้วทำก่อนเลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมอ่าจริงๆตั้งอ่าเชิญนะ
ส่วนตรงบ้านหนองจานนะครับพี่ยุทธน้องไบรท์บ้านหนองจานก็จะต้อง
อืมครับ
พิจารณาทำต่อคือคือในในความประสงค์เนี่ยคือทำแน่
อืม
ทำแน่แล้วก็ กองบัญชาการกองทัพไทยก็พร้อมที่จะสนับสนุน
ครับ
แนวแนวทางนี้นะครับให้กับกองทัพบกด้วย
อืม อืม
นะครับแล้วผมก็เชื่อว่า คือถ้าทำกันจริงๆเนี่ยเรื่องงบประมาณไม่น่ามีปัญหาเพราะว่า ประชาชนชาวไทยก็พร้อมที่เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ในการที่จะบริจาคด้วยเหมือนกันบ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ยเป็นหลักเขตที่
อืมไป
สี่สิบสอง กับ สี่สิบสาม
ครับ
ตรงจุดที่ยอมรับตรงกันเลยนะครับก็คือหลักเขตที่
อืม อืม
สี่สิบสาม
อ่า
แต่ที่ไม่ตรงกันคือ สี่สิบสอง ฝ่ายกัมพูชาเห็นว่าต้องขยับเข้ามาในฝั่งไทยเนี่ย
อืม เออ
แปดสิบ เมตร ดังนั้นมันเลยเกิดเป็นช่องช่องสามเหลี่ยมขึ้น
หมายความว่ายังไงคือสี่หลักหลักเขตที่สี่สิบสองเนี่ยเห็นตรงกัน
ระหว่างสี่
อ่าสี่สิบสามเห็นตรงกัน
สี่สิบสามตรงกัน
แต่สี่สิบสองไม่ตรงกันแล้วหมุดหลักหมุดมันไม่อยู่เหรอ
ครับ สี่สิบสองไม่ตรงกัน หลักหมุดอยู่ครับนี่คือผมผมก็เลยจะบอกว่าตรงเนี้ยเป็นจุดได้เปรียบของเราคือหลักหมุดเนี่ยเราเห็นตรงกับหลักหมุด
อืม
แต่เขมรไม่เห็นตรงนั้นต้องขยับเข้ามาหน่อย
อ่าหลักหมุดมันมีอยู่ไอ้ที่มันเป็นเส้นที่เรายืนยันสีน้ำเงินเนี่ยหลักหมุดมันอยู่
อ่าจุดได้ หลัก ใช่ครับหลักหมุดอยู่สี่สิบสอง
สี่ ไอ้สี่สิบสามเนี่ยตรงกันไม่มีปัญหาแต่สี่สิบสองเนี่ยมันมีหลักหมุดอยู่ซึ่งเรายึดตามหลักหมุดแต่กัมพูชาอ้างว่าไม่ใช่เข้ามาอีก
เรายึดหลักหมุด ใช่ครับ เขาเข้ามาฝ่ายไทยอีกแปดสิบเมตร
แปดสิบเมตรตรงนั้น
แปดสิบเมตรตรงนั้น
เอามันมีข้อมูลว่าทำไมหลักหมุดเขาอยู่ตรงนั้นทำไมคุณมาอ้างว่าเข้ามาอย่างนั้นน่ะ
ผมเข้าใจว่าเขาคง คิดว่าเราน่ะไปย้าย
อ๋อกล่าวหาว่าเราไปย้าย
อ่าซึ่ง กล่าวหาว่าเราไปย้ายในส่วนของบ้านหนองจานก็มีลักษณะเดียวกันก็คือ
อืม
อ่าเส้นหลักหมุดที่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ย สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด เนี่ย เห็นไม่ตรงกับหลักหมุดทั้งสองประเทศ
อ่าทั้งสองบทเลย
อ่าเพราะฉะนั้น ก็เลยเกิดเส้นขนานแล้วครับคราวนี้ตรง
อืม
สี่สอง สี่สาม เนี่ยเกิดเป็นสามเหลี่ยม
อืมใช่
แต่พอ สี่หก สี่เจ็ด เนี่ยเกิดเป็นเส้นขนานคู่กันมา
อืม อืม
ซึ่งมีพื้นที่มากกว่า นะครับที่บ้านหนองจาน
อันอันบ้านหนองยาแก้วเนี่ยประมาณแปดสิบเมตรแต่มันเป็นสามเหลี่ยมถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับเลยกลายเป็นสามสิบ
อ่าแต่บ้านหนองจานเนี่ยมันเป็นเส้นขนานกันแล้วมันกี่เมตรกว้างกว่าไหม
เป็นเส้นขนานกัน ครับเป็นเส้นขนานกัน
กว้างกว่าไหมฮะเสยเบิร์ต
กว้างกว่าครับโดยพื้นที่เนี่ยถ้าบ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ยจุดสามเหลี่ยมตรงนั้นประมาณ
อืม
สองแสนตารางเมตร
อืม
แต่ว่าในส่วนของบ้านหนองจานเนี่ย
อืม
ผมเข้าใจว่า ไม่ต่ำกว่าห้าสิบไร่แต่ไม่ถึงร้อยไร่
อืมห้าสิบไร่
ก็อยู่ราวๆประมาณตั้งแต่เจ็ดสิบถึงเก้าสิบไร่ครับ
เออเจ็ดสิบถึงเก้าสิบไร่ อันนี้มันก็เป็นแนวอยู่อย่างนี้ถูกไหมฮะ อ่าทีนี้มันก็เหมือนกันเลยคือไอ้มีเส้นประสีฟ้าอีกแล้ว
ก็จะมีก็ก็จะมีเส้นแดงที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์
ใช่
กับเส้นของไทยที่เรายอมรับ
ครับ
แต่ไม่ว่าจะแดงหรือน้ำเงินเนี่ย ก็จะมีเส้นประที่เป็นหมู่บ้านของชาวเขมรล้ำมาอีกอยู่ดีล้ำเส้นแดงเข้ามาในอธิปไตยของไทย
อืม ครับ
ครับอันนี้ประมาณเก้าสิบครัวเรือน
อูใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มากครับใหญ่มากซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ชัดเจนครับว่าเราก็ต้องให้เขาเนี่ยมาจัดการ ย้าย ประชาชนเหล่านี้ออกไป
อืมอืม แล้วยังมีคนเขมรอยู่ไหมฮะ
มีอยู่ครับยังมีอยู่ครับ
ยังมีอยู่
ครับยังมีอยู่
คือถ้าเราไปทำอะไรมันก็จะกลายเป็นไปทำกับพลเรือนมันต้องเป็นเรื่องราชการ
ครับซึ่งผมว่าแผนในอนาคตถ้า ในกรณีที่เราให้เขาทำแผนหรือว่าเขาไม่ยอมรับแล้วเนี่ย
อืม ฮะ
ไม่ยอมรับที่จะทำ
เออ
ดื้อดึงขัดขืนกันอยู่ผมว่าฝ่ายไทยจะมีแผนของฝ่ายไทยครับเพราะว่า
เออ
มันคืออธิปไตยของไทย
เออ
มันคือแผ่นดินของไทย
อืม แปลว่าถ้าเกิดไม่ คือเล่นคอมเมนต์เฉยอย่างเดียวร้องอะไรไปก็เฉยไม่ทำอะไร เรากำหนดว่าเสนอแผนอพยพมาแล้วเขาเฉย เราก็ต้องเตรียมแผนอ่าคือมันไม่มีเวลาไม่ใช่ไม่สิ้นสุดนะ ต้องผลักดันใช่ไหม
ต้องผลักดันครับแล้วก็หรือไม่ก็คือต้องดำเนินการตามกฎหมายของไทยก็เหมือนกันหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
เออใช่ เออใช่
เพราะว่ามันเป็นแผ่นดินไทยครับใช้กฎหมายไทยได้เลย
อ่าล่าสุดมันเกิดเหตุอีกแล้วเมื่อวานนี้ อาร์ บี ซี ประชุมกันตอนเช้าแถลงไปตอนเที่ยงถูกไหมฮะ อาร์ บี ซี กองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองไทย กับภูมิภาคทหารที่สี่ของเขมร
ครับ
อ่าแม่ทัพภาคสองส่วนมาประชุมกันที่ช่องสงาม แถลงกันเรียบร้อย อ่าพอบ่ายสามโมงกว่าฐานไทยเหยียบกับระเบิดอีกแล้วแถวตาควาย มันยังไงครับเนี่ย
ครับอันนี้ชัดเจนครับว่าเขามีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง
อืม
นะครับมีการวางระเบิดซึ่งซึ่งเป็นระเบิดใหม่แน่นอน
อืม อืม
แล้วเส้นทางการวางเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ทหารไทยเราใช้ลาดตระเวน
อืม
ใน ในยามปกติการลาดตระเวนตรงนี้เนี่ย เราไม่ได้ทำการลาดตระเวนล้ำล้ำแดน
อืม
แต่การลาดตระเวนกิจกรรมทางทหารในการลาดตระเวนเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่เป็นการยั่วยุไม่ได้เป็นการล้ำแดนแต่เป็นการกิจกรรมทางทหารโดยปกติ
อืม อืม
เป็นกิจวัตรประจำวันที่ต้องทำเพื่อความปลอดภัยของฝ่ายเรา
อืม ไม่ใช่พื้นที่
ดังนั้นเราไม่ได้ไม่ได้ผิดข้อข้อตกลงครับ
ไม่ใช่พื้นที่ใหม่ที่อะไรใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นพื้นที่ที่เราลาดตระเวนเป็นประจำ
อืมอืม
ซึ่งก่อนหน้านี้เดินก็ไม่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 เกิดลักษณะแบบนี้ครับ
เออ แล้วจะยังไงฮะเนี่ยกลายเป็นว่าตกลงกันตอนเช้าพอเย็นโครมอีกแล้ว มันก็จะไม่รู้คนก็จะสังเกตว่า นี่จะต้องสูญเสียกันอีกเท่าไหร่เนี่ยขาทหารเนี่ย
ลักษณะของการวาง ของเขมรเนี่ยครับ
อืม
มันมีการย้ายได้ด้วยนะครับหมายความว่าเขาวางอยู่ที่นี้พอผ่านไปสักระยะหนึ่ง
อืม อืม
ไม่เกิดเหตุเหตุอะไรเนี่ย
อืม
ก็มีการเก็บกู้แล้วก็ไปวางที่ใหม่
อืม อืม แล้วแล้วอย่างนี้เขาเข้ามาวางได้ยังไงฮะเถเบิร์ตถ้าถามแบบคนที่อาจจะสงสัย
ครับการเข้ามาวางเนี่ยคือ
เออ
ระยะเวลาในการวางระเบิดชนิดนี้นะครับใช้เวลาไม่ไม่นาน
อืม อืม
เป็นหลักแบบ นาทีอ่ะเป็นหลักนาทีเช่นอ่าหกสิบวิ
อืม
หนึ่งนาทีนาทีครึ่งเนี่ยก็วางได้หนึ่งลูกละแต่การวางความหมายคือเขาก็ต้องอ่าดูมีการตรวจการว่าฝ่ายไทยอ่ะมีการลาดตระเวนไป
อืม อืมอืม อืมอืม
พอผ่านไปเสร็จแล้วก็ แอบลอบเข้ามาวางเมื่อเราผ่านไปแล้วเพราะว่า
อืม
ในพื้นที่ ในการเดินลาดตระเวนเนี่ยมันเป็นป่าทั้งหมดนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็มีช่องทางคนเดินนิดๆ
อืม
บางบางส่วนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นช่องทางที่มีทางเดินชัดเจนด้วยก็คือก็เดินไปตามใบไม้ใบหญ้า
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นป่าที่สามารถที่ลอบผ่านไปผ่านมาได้เสมอ
อืม อืม
มันก็เลยยากต่อการตรวจการ
อืม อ่าเขาก็แถลงตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วทั้งกลาโหมกัมพูชา ทั้งอ่าหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดกัมพูชาแถลงว่าเขาไม่ได้วางไม่ใช่ระเบิดใหม่ อ่าเป็นเพราะทหารไทยเขาเตือนแล้วว่าเป็นพื้นที่ในอดีตที่มีการ วางกับระเบิดเอาไว้แต่อดีตอ่าเขาเตือนแล้วว่าฐานอ่าข้อตกลงก็คืออยู่ที่ไหนอยู่ที่นั่น
ห้ามเคลื่อนย้าย
ในวันที่ยี่สิบแปด วันหยุดยิงทหารไทยก็ยังเอาคนไปลาดตระเวนเข้าไปในพื้นที่อีกทั้งที่เขาเตือนแล้วว่ามีระเบิดเขาย้ำว่าเขาไม่ได้วางไม่ใช่ระเบิดใหม่ถูกไหม
ค่ะ ใช่ ไม่เคยใช้ ไม่เคยวางใหม่
อ่าเสียเบิร์ดฮะ
ครับก็ผมยืนยันว่าเป็นระเบิดใหม่เอาอย่างนี้ครับ
อืม อืม
ในในเมื่อยืนยันไม่ตรงกัน
อืม
เราก็ต้องไปดูบริบทแวดล้อมว่า
ครับ
ว่ามันน่าจะเป็นใหม่หรือเก่า
อืม
บริบทแวดล้อมเนี่ยมันยืนยันอย่างชัดเจนว่ามันเป็นระเบิดใหม่หนึ่ง
อืม
เราเคยเห็นภาพภาพถ่ายที่เป็นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู
ใช่
อันนี้คือแวดล้อมที่ที่เราเห็นสองการเก็บกู้ของเราเราก็เราก็เคยเห็นระเบิดใหม่แบบนี้เกิดขึ้นเพราะในช่วงก่อนหน้านี้เราเก็บกู้ไม่เคยมีเลย
ฮะ อืม อืม
นะครับสามที่ภูมะเขือเมื่อเรายึดได้ยึดที่ที่มั่นตรงนั้นได้เนี่ย
อืม ครับ
เราก็ตรวจพบ พี เอ็ม เอ็น ทู อยู่ในป้อมในเบิร์มมากมาย
อืม
นี่คือบริบทแวดล้อมที่ เมื่อเห็นไม่ตรงกันพอดูบริบทแวดล้อมแล้วเนี่ย ถ้าเอาหลักฐานเหล่านี้ไปยืนยันเนี่ย
อืม
ผมว่า ใครก็ต้องเชื่อว่ามันเป็นระเบิดใหม่ครับ หลักฐานเราแน่นกว่า
อืม อืม อย่างตาควายเนี่ยชัดมากเลยที่ นักข่าวอินฟูเขมรไปยืนหน้าปราสาทอะ
แล้วก็มีพวง
ที่เขาถ่ายรูปนะครับอ่า
ใช่
อันนั้นอ่ะ อันนี้แหละอ่ะไอ้ที่เกิดระเบิดนี่ก็แถวนี้แหละ
ใช่ครับอันนี้ก็ชัดเจน
เออเอออ่ะ
ก่อนก่อนหน้านี้ตัวเขาเองก็ยังมีการลาดตระเวนตัวเขาอ่ะแล้วเขาก็มีเราเรายังได้ยินเสียงระเบิด
อืม
ตรงปราสาทตาควายด้วย
เออ ก็แปลว่าไปเหยียบกับระเบิดตัวเองก็มี
ครับ
หรือไม่ก็วางแล้วพลาดเองก็อาจจะมี
ไม่ ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าไปเหยียบหรือหรือกำลังวางแล้วแล้วพลาด